เราขออนุญาตบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าถ้าอยากจะมานั่งในห้องส่ง
ครับ
อย่างคุณผู้ชมที่น่ารักในเช้าวันศุกร์แบบนี้ทุกวันศุกร์เราจะเปิดบ้านต้อนรับคุณผู้ชมนะครับมานั่งในรายการของเรา ง่ายๆครับวิธีการสมัครของเราก็แค่เข้าไปที่หน้า Facebook ของรายการ TMK Live
ค่ะ
นะฮะแล้วมันก็จะมี รายละเอียดที่คุณสามารถกดสมัครได้ใช่ไหมไม่ยากนะธัญญาเนาะ
มีลิง
ใช่ค่ะไม่ยากเข้าไปใน
ก์ส่งมา แล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะคะ
ครับ
พอเสร็จคือพอมีลิงก์ปั๊บกดลิงก์ก่อนเพราะถ้าไม่กดลิงก์จะไม่เห็นแบบฟอร์มนึกออกไหมพอกรอกแบบฟอร์มเสร็จปั๊บเราก็รออีเมลตอบกลับ พออีเมลตอบกลับปั๊บเราก็ต้องไปยืนยันในอีเมลด้วยนะคะ เท่านี้ก็ได้มาร่วมสนุกมานั่งกันอยู่ตรงนี้มองหน้ากันไปมาในห้องส่ง
เจอคุณผู้ชมที่บ้านนะฮะเขามาหาผมบอกว่าอุ้ยอยากไปมากเลยแต่ป้าไม่ไปหรอกสมัครไม่เป็น
ป้า
นะแล้วป้าก็พูดอย่างนี้ทุกวันอยากไปอ่ะ
บ้า
แต่ไม่ไปหรอกสมัครไม่เป็นคงไม่ได้ไปหรอก
น้อยใจเบาๆเนาะ
แล้วผมบอกว่าป้าลองกดเข้าไป ถ้าป้าไม่เก็ตก็ให้หลานเนี่ยช่วยสมัคร
ใช่
ผ่านไป7 วันปรากฏว่าป้ามานั่งอยู่ตรงนี้อีกไม่กี่ก่อนหน้านี้มานั่งแล้ว
เออ
ถึงบอกว่ามันไม่ได้ยาก
ครับ
และเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ไฮเทคขนาดนั้น ลองไปสมัครดูนะแล้วคุณก็จะได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้อย่างพวกเขาเหล่านี้นะฮะ โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย